ไปพี่น้อง <laughs> คือมือใหม่อ่อนจังซี่ มันของไป โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมโซดอนหันคือเก่าพี่น้องเอาอาจารย์
ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาค่าชุดเหตุการณ์เลยเด้อครับวันนี้เฝ้า
ทักทายนี่ เลิกมันท่านได้คำพี่น้องซ้ำท่านได้คำเข้าไปหาตกปลากันพี่น้อง ดอกซากุระกับประมาณนั้นนะครับผมที่ถ่ายไว้ งามคักงามคักพี่น้องเอา ทุเรียนพี่น้องทุเรียนก็มาแม่บ้านก็มา ไปครับผมเดี๋ยวพาไป ตกปลาล่องเมือง ตกหาเทปลาคอหาถือปลาคอไปครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับผมบ่อน้องกบไปแล้วพี่น้องหันฟืดไปนึง
อาจารย์ ของแล้ว
ของไว้โอ้มันตื่นพี่น้องว่าแห้งไปเลยครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเราพาไปตก นี่มันแล่นมาทางนี้แล้วบ้างหัน หุ่นพี่น้องน้องบักเงงครับผม มาเด้อมาเด้อเสียนป่า เยซ่านครับผมเยซ่าน ไปครับผมไปเบิ่งกันไปพี่น้อง <laughs> คือมือใหม่อ่อนจังซี่ มันของไป โอ้
ภาพรุดพอดีเลยอาจารย์
โอ้ยเอาไอ้สาวหยุดเลย มือใหม่พี่น้องมือใหม่ แม่นนกเป็ด จับปีจักหน่อยกันพี่น้องคันบ่นั่นคือเดี๋ยวเราสิพาไต่กบเสริมมื้อแลง <laughs> เรามีแผนสำรองแต่ว่าปลาแล่นดีดีพี่น้อง ปลาแล่นอยู่ปลาแล่นอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมมันสิค่ำแล้วต้อง ฟ้าวดึกเบิ่ง ไปพี่น้องไปลุ้นนำกัน ไปพี่น้องเปลี่ยนแผนครับผมเปลี่ยนแผน รุ่นนายพันอ่าน
หากบ หากบครับ
<laughs> เปลี่ยนแผนหากบพี่น้องปลาบ่ได้จักตัว ทั้งหนาวคักหนาวคักบ่รู้จักสิมีบ่มีเด้อพี่น้องบัดนี้อั่นกบนี่ก็เด้ จานโอ้ยตัวเอาถุงมาบ่
เอามาเอามาเอามา
ตัวเห็นบ่ตัวเห็นบ่
กินนะ
เขียดหน่อย จัดมัน เรียบร้อย อีตัวแรกครับผมตัวแรก มันมีเขียดก็ต้องมีกบหรอปะ
มันเขียดหรือกบลูกกบตัวนี้
ลูกกบไหม
ลูกกบตัวนี้
เฮ้ยมาเพิ่นเบิ่งนี่ นี่ขนาดลูกมันนี่พี่น้องนี่
ลูกกบ
<laughs> ลูกก็ยังส่ำนี้แม่สิส่ำใดเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งเราสิได้แม่มันบ่มื้อนี้
ใช่ละปะ คน
นั่นล่ะจานบ่ต้องมุดเลย มาเฮาสิถือให้มาถุงมาตัวตะแทง
มา เห็นโตนี่บอกเลยเด้อ เสียบอย่างเดียว
สั่นจะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ จัดพี่น้องโอ้ยไปก่อนไปก่อนบ่ทันบ่ทัน
โอ้บ่ทัน
มันทันได้มืดปานใดจาน
มืด
คันมันมืดนี่ติบ่เหลือ
โอ้ส่ำนี้ก็พอป่นเด้อนี่จ้ะ
เพิ่นเนาะ เดี๋ยวย่างใจเย็นๆพี่น้อง
มันอยู่ไกล
มันอยู่ฝั่งพุ่นเนาะ มันก็จะไล่ตาเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย แย่งหากบพุ่นจันพุ่นจัน 2-3 ตัวพุ่นน่ะ
เห็น บ่ทันวะ
บ่ทันบ่ทันมัน
บ่ทันบ่ทันมันบ่ทันได้มืดครับ
พุ่นจัน พุ่นเอาซะ
เห็นครับ มันอยู่ไกลครับ
<laughs> เขาว่า
เอา
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย
นี่อีกวะ ทอดเลย
เอามาใส่ เรียบร้อย หาไปพ่นได้ผักกาดไงดิ มันโหมันลุกลงเลยบางหัน
จัดแม่นบ่น่ะเห็นแต่ตาน่ะแม่นบ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันหุบลงแล้วไงทอง
ตอกมันทำไมจัน
พี่น้องพี่น้อง
เฮ้ยเบิ่งหญ้าไหมติงดูดักลุกนักแล้ววะ ป่าได้น่ะ
หญ้าติง บ่ปลาก็หวกแล้วจานหวก
มันคอยว่าป่าวะ
บ่แม่นกล้องสั่นเด้อพี่น้องหนาว มันก็เลยสั่น
บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาบ่
บ่ได้เอามา โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นจาน เดี๋ยวหามันมีตัวใกล้ๆ
ไป ไปมัน
พุ่นเด้มันอยู่ฝั่งอ้วนลงแล้ว เดี๋ยวเราแย่งหากันจาน โอ้ยจานจานจานมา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  โอ้ยดู สาบลาบเลยจาน
บ่มีไฟเลยไม่เห็นบ่
อี
ใช่ได้
จานจานค่อยๆจานจานค่อยๆค่อยๆนั่น
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ไฟก็มีอันเดียวพี่น้องเอ้ย ดึกเลยดิ
ดึกเลยแหละ มันจะเหลือเลย
โอ้หมอนี่
ฝีมือเหรอ
ดึกเอาเลยแมวโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่แมวตัวนี้ตัวใหญ่
นี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หมกไงเลย
นี่มึงเสียดวัด หานางพญามันกัน
มันดูเลิกเนาะ
เอาตัวเอาไฟไว้เอาเดี๋ยว พี่น้องจานเสียเฮ็ด นั่นจะถือหลักผู้ถือไฟตรงแท่ง โอ้ยเป็นตากล้องให้ หากินคืนพี่น้องมือนี้ โอ้ยหนาว เอาบุญไปแล้วติของหัน สาดไปไกลจานจังบ่ได้ย่างไกลสาดมึงคันมันมีหยังไป คันบ่มีเฮากลับคลองเฮา กลับไป เว้ยเว้ย เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกนี่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก
แม่พันธุ์แม่ตะปูมันทันได้ขึ้นบ่พี่น้อง บ่เห็นแหม
หวกอีหลีว่าจาน
โอ้ยังเงียบพี่น้องยังเงียบครับ หนาวอยู่พี่น้องหนาวหนาวหนาวครับ เฮาได้ก็ได้3ตัวนึงได้เขียดน้อย3ตัว กบน้อย เฮาสิย่างไปรถนะพี่น้องคันบ่คือเฮาก็สิกลับครับผม เดี๋ยวให้มันร้อนกว่านี้กันพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพามาหาใหม่ ต่างได้ลงคลิปพี่น้องบ่มีคลิปลงก็เลยพามาหาเบิ่ง หาได้ซั่นดิ ไปพี่น้องไปเบิ่งอีกจักหน่อย ก็สิพากลับแล้วครับผม
จาน
อยู่พี่น้องอยู่
โอ้บอกทำเป็ดได้เลยจาน
โอ้ ใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่จับกันจับกันอุ้ย
เดี๋ยวไป
โอ้บักใหญ่เลยพี่น้องอุ้ยหลุดจานหลุดแล้ว
ได้ขาเดียวด้วย ได้ขาเดียวด้วย
โอ้ยบ่ทายว่าท่านนะพี่น้องตอนนั้น <laughs> ตอนซัดไหมโอ้เพิ่นนี่ซัดเอาไหม โอ้บ้านเฮาหน่อยเด้อจานสิซัดซ่อมนี่ซัดสมวกนี่
มา บ้านคอยนี่ว่าเหลือแล้วคอย
นี่ โอ้ บ้านเพิ่นพาซัดเนาะ โอ้ได้ตัวใหญ่พี่น้องได้ตัวใหญ่
อยู่ไกลเนาะ
ได้ป่นแล้วได้ป่นแล้ว <laughs> ได้ป่นแท้บาดนี้มึงจื้อบาดนี้ ว่าแล้วมันต้องมีจักโตพี่น้องหมานๆครับผมหมานๆพาพี่น้องมาหมานอยู่มื้อนี้บ่ฟ้าว บ่ได้ปลาเฮาก็ได้กบนี่แหละได้แนวกินอยู่ ไปพี่น้องไปอีกเฮา
พูนจานพูนพูน
มันอยู่เลิกติ
พูน พูนอยู่เลิกคุณพูน
โอ้อยู่ไกลพี่น้องมันอยู่ไกล
พูนสองโตพุ่นเนี่ยน่ะ
เฮาบ่มีสุดมา ซุมเฮามากับเสียนายเพิ่นใส่สุดนี่ ย่างลงแท่งเลยจาน
พูนไหมพูนไหมพูนไหมเห็นป่ะ นี่ไหมนี่ไหมอีกตัวนึงไง มันอยู่ไกลไหม
โอ้มันน้ำลึกพี่น้อง เสียดายแท้วะ เอ้า
เห็นไหมตัวบอกไงเด้ซ้ำกันนั่นนั่นอีกตัวนึงอ่ะเห็นไหมนั่นนั่น
เออ
โอ้อยู่ไกลโพดเว้ย
เอาใกล้ๆหาเบิ่งหาเบิ่งจุ้ง
พุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะอาจารย์ เฮ้
มันหลายอยู่ว่าซั่น
มันบ่ทันได้ดึก
มันทันได้ออกซื่อๆว่าซั่น แย่งมาฟังนี่จานหานี่ ซ่อมบ่คมวะ นก ซ่อมบ่คมปานนั้นเดี๋ยวเราเฮ็ดแต่งซ่อมใหม่
มันคือ มันบ่ทันได้ดึกจานกบพุ่นน่ะพุ่นน่ะมันบ่แม่นน้อยๆเด้พุ่น โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ในกล้องอาจจะบ่เห็นเด้อพี่น้องมันมีอีหลีเดะ
ลึกบ่นี่
ลึกๆๆๆอย่าคิด
เอาลงแม่งเลยเนี่ย
อย่าประพฤติเลยเขากำลังเฮ็ดคูใหม่พี่น้อง เขาเลยกักน้ำไว้ ซ่อมมันบ่คมปานนั้นจาน
โอ้พุ่นน่ะกบแม่
มันเราก็ออกมันเราก็ออก เราก็ทุ่มกว่าพี่น้องสิ2 ทุ่มนี่ล่ะ โอ้ย2 ทุ่ม2 ทุ่มครับผม เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว
กบบ่แม่นน้อยๆไหมจาน
อ่ะน้อยบ่ใหญ่ก็เอาไปก่อนเราช่วงนี้
พุ่นไหมพุ่นไหม
เอามา ได้แนวกินแล้ว
กบหลายตัวเด้
กบน้อย เออ คันนี้ เราบ่เคยแทงจั่งซี้เดะ
บ่
เราสักลงเลยเดะ
พุ่นไหมจาน มันไกลโพดไหม
ไกลๆๆมันสิเปียกจานมันสิเปียกบ่ถึงบ่ถึง หนาว หนาวพี่น้อง แต่งไฟแต่งซ่อมมาใหม่กัน
มันไกลเลย
โอ้พ้อปลาโดนอนองลงเลงลงนี่เนาะปลาข่อ เอ้ย เย็นคักพี่น้องครับ เย็นแรง
โอ้บ่ถึก
บ่เข้าบ่เข้า
เข้า ตก
ซั่วสิฮอดสิ้นเดือนเขาสิปล่อยน้ำอยู่ดอกจาน แล้วอยู่ดอกคูมัน เสร็จเรียบร้อยครับผม นายพราน เดี๋ยวๆๆๆเอาถุง อื้อหืออื้อหือ เป็นไดพี่น้องเป็นได ฝนบ่ตกก็มีกบกินเด้ออยู่เกาหลีนี่ คิดแต่มันหนาวโพดพี่น้อง <laughs> มันเย็นแท้นี่ ใส่เสื้อมาผู้ละตัวหนึ่ง
กบหลายตัว
ยามวันแดด ยามมื้อแลงเย็นโลด
ถึงบ่นี่
ไกลโพดว่า
บ่ถึง
มันไกลมันไกล ขนาดด้ามส้อมยาวดิ
สั้นเด้นี่จารย์
สั้นบ่
สั้นบักคักเลยล่ะ
บ้านเฮาถือว่ายาวคักเลยจารย์
บ้านข่อยยาวกว่านี้หลาย
นี่
นี่ถือว่าสั้นเลย
พี่น้อง เบิ่งครับผม นี่ครับผม ผลงานวันนี้ คักขนาด
เหมาะอีหลี
ได้ป่นอยู่ดอกพี่น้อง
โอ้
โอ้ ป่นกับอ่อมดอกมื้อนี้ ไปครับผม ไป ไป หนาวหนาว
อันนี้
ไปพี่น้อง นั่นแหละครับผม ผลงานเฮามื้อนี้เฮาก็ได้อยู่ ได้อยู่ แม่บ้านก็มา <laughs> ทุเรียนก็มาพี่น้อง มาถ่า ไปครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งห้องจารย์เสียเป็นจั่งใด ห้องละแสน ห้องละ 2,000 กว่าพี่น้อง ไปครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วอาจารย์
บ๊ายบายครับผม
ไปแล้ว